สวัสดีค่ะวันนี้เนี่ยนะคะเราก็จะมาพูดถึงนะคะสำหรับเรื่องราวนะคะของน้องอุ๋งอิ๋งนะคะสาวน้อยเพชรบ้านแพงนั่นเองนะคะหรือว่าน้องอุ๋งอิ๋งรัตนาพรนั่นเองสำหรับวันนี้นะคะเรื่องราวที่เราเนี่ยนะคะจะมาพูดถึงกันสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งนะคะก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องราวนะคะที่แบบว่าหลายๆคนเนี่ยก็ต่างมีการพูดถึง สำหรับตอนนี้นะคะถ้าพูดถึงน้องอุ๋งอิ๋งแล้วนะคะก็เรียกได้ว่าเธอเนี่ยนะคะก็แบบว่าเดินสายออกงานนะคะกับทางสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็จะเห็นได้เลยนะคะว่าทุกครั้งที่ไปออกงานเนี่ยแฟนๆก็ต่างรอรับชมนะคะแล้วก็ต่างแบบว่ารอติดตามรอพูดถึงกันเนี่ยเยอะมากๆเลยนะคะแล้วก็สำหรับทางด้าน เอฟ ซี ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเองก็ต้องบอกเลยนะคะว่าเยอะมากจริงๆแล้วก็ทุกๆครั้งเนี่ยก็คือแบบว่าแน่นเต็มหน้าเวทีตลอดเลยนะคะที่ไปส่งกำลังใจนะคะก็ถือได้ว่าเราก็ได้เห็นกันนะคะแล้วก็สำหรับน้องอุ๋งอิ๋งเองนะคะที่ผ่านมาก็ถือได้ว่าเราเนี่ยนะคะก็ได้เห็นกันนะคะสำหรับอีกหนึ่งการประสบความสำเร็จของอุ๋งอิ๋งเองนะคะครั้งนี้เนี่ยนะคะก็ได้มีการพูดถึงนะคะว่าครั้งนี้นะคะเธอเนี่ยก็ได้แบบว่าขึ้นบ้านใหม่นะคะเป็นบ้านหลังแรกจากความภาคภูมิใจของเธอนะคะสำหรับบ้านหลังนี้เธอเองก็แบบว่าภูมิใจมากๆนะคะสำหรับบ้านหลังนี้นะคะเพราะว่าเรียกได้ว่าเป็นน้ำพักน้ำแรงของเธอที่เธอเนี่ยนะคะทำงานมาแล้วก็แบบว่าอยากจะมีบ้านเป็นของตัวเองก็เชื่อว่าเป็นความฝันของหลายๆคนแล้วก็เป็นความฝันของน้องอุ๋งอิ๋งเองด้วยนะคะ สำหรับบ้านหลังนี้เนี่ยนะคะเธอเองก็ได้บอกนะคะว่าเธอเนี่ยทุ่มเทนะคะกับการทำงานเพื่อที่จะให้ได้บ้านหลังนี้มานะคะแล้วเธอเองก็ได้บอกนะคะว่าเธอก็ภูมิใจมากๆสำหรับบ้านหลังนี้นะคะที่ทำเอาหลายๆคนเนี่ยนะคะก็ต่างแสดงความยินดีกับน้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะกับการขึ้นบ้านใหม่ของเธอนะคะสำหรับบ้านหลังนี้ก็ต้องบอกว่าสวยนะคะแต่ละมุมเนี่ยนะคะก็เรียกได้ว่าแบบสวยงามจริงๆกับพื้นที่นะคะที่แบบว่ากว้างใหญ่มากๆเลยนะคะก็คือมาจากการทำงานของเธอก็ไม่น่าเชื่อนะคะว่าจากเด็กน้อยคนนึงนะคะที่แบบว่ามีความฝันนะคะเธอก็สามารถพัฒนาตัวเองนะคะแล้วก็ทุ่มเทการทำงานต่างๆทำให้เธอเนี่ยได้บ้านหลังนี้มานะคะก็ทำเอาหลายๆคนเนี่ยนะคะก็ต่างชื่นชมนะคะแล้วก็ต้องบอกเลยว่าบ้านเนี่ยสวยมากๆแล้วก็นอกจากนั้นนะคะจากทางด้านทีมงานนะคะหลายๆคนนะคะหนึ่งในแบบว่าอ่าศิลปินหลายๆคนเนี่ยก็ได้แบบว่ามีการแบบว่ามาร่วมแสดงความยินดีกับการขึ้นบ้านใหม่ของน้องอุ๋งอิ๋งด้วยนะคะก็ถือได้ว่าครั้งนี้เธอเองก็ยิ้มแก้มปริดีใจมากๆรวมทั้งคุณพ่อคุณแม่รวมทั้งบอสโจรวมทั้งศิลปินอีกหลายๆคนก็แบบว่าเห็นถึงการทำงานของ น้องอุ๋งอิ๋งแล้วเนี่ยนะคะหลายคนเนี่ยนะคะก็ต่างดีใจนะคะที่เห็นเธอเนี่ยประสบความสำเร็จนะคะมาอีกขั้นหนึ่งประสบความสำเร็จมาอีกก้าวหนึ่งแล้ว ก็ทำเอาหลายๆคนเนี่ยก็ต่างดีใจนะคะกับเธอกับการทำงานของเธอ ก็เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยนะคะก็แบบว่าคอยส่งกำลังใจให้กับน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยมาโดยตลอดกันอย่างแน่นอนนะคะ ตอนนี้เองก็มีทั้งผลงานกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่ออกงานเนี่ยเยอะมากๆ แล้วก็งานอีกหลายๆงานเลยยังไงก็ร่วมส่งกำลังใจให้กับน้องอุ๋งอิ๋งกันได้นะคะ แล้วก็ส่งกำลังใจให้กับทางคณะหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็ร่วมแสดงความยินดีกับการขึ้นบ้านใหม่ของเธอเรียกได้ว่าบ้านเนี่ยสวยมากๆแต่ละมุมเนี่ยนะคะ ก็ทำเอาหลายๆคนเนี่ยก็แบบว่าเห็นแล้วก็แบบต่างปลื้มปิติยินดีพี่ๆที่เรียกได้ว่าอยู่ในวงก็ต่างเห็นความสำเร็จของน้องอุ๋งอิ๋งแล้วก็ดีใจไปกับเธอรวมทั้งเธอด้วยนะคะ ที่ครั้งนี้เธอก็ได้มีการออกมาอัปเดตออกมาพูดถึงนะคะกับบ้านหลังใหม่ของเธอที่ถือได้ว่าก็ถือได้ว่าเป็นของขวัญต้อนรับปีใหม่ให้กับเธอนั่นเองนะคะ วันนี้นะคะก็ได้เห็นกันนั่นเองและนี่แหละค่ะก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่เราได้มีการมาพูดถึงกันนะคะสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะสำหรับใครที่มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องราวนี้เนี่ยก็สามารถแสดงความคิดเห็นพูดคุยกันได้นะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ